อยู่ ป.1 แล้วปล่อยให้รองเท้าหล่นอีก
คนปล่อยให้ขี้ไหลไป
ไม่มีปัญหาเลยมา
บอกบอกแล้วไม่ต้องมา
เดี๋ยวให้รถว่างก่อน
รถตู้
ให้รถว่างก่อน
ดูครับ สะพานเข้า
เอาเลย
ไม่ รถเยอะ
ได้
ฝานตู้เก็บรถราง
เดี๋ยวมอไซค์คันสีดำไปแล้ว ไม่ต้อง
ไม่ได้
ฝ่าไฟแดง
ไปแดง โอ้
โอ้ยแล้ว
แม่
เอา ขึ้น
ฮะ
ดีเด้
มีฝาเป่า แล้วก็มีปืนลูกซอง
มันเพื่อนสงกรานต์ เพื่อนสงกรานต์
อันนี้ติ๊กเกอร์
ไปดูไหม
เมื่อกี้ไปเจอของเด็ด
หาหมอ ไปไหนลูก
ไม่ดู
อะไร
พัดลมเสียบกับ power bank
จริงเหรอไหนอะ
นี่ไง20 บาท
ไอคิว อ๋อพี่
บอกจักรยานมัน
เออ
พี่มอนนี้นะโอ้โห ตีอยู่
ตอนแรกใส่ได้ไหมนี่
มันมีไอ้ข้างในด้วยเบอ
แล้วทำไม
ไอ้ไว้ใส่ไอ้น่ะมือเบรก ใส่ได้พี่ว่า
จริงเหรอ
รถม็อบสีอะไร
คันสีส้มไหม
เออใส่สีอะไรอ่ะ
เย่สีเอ้ย
สีไม่มืดนี่ มันจะได้สกปรกยากหน่อย
ดีเลย
รถสีเขียว แสบดากดิ
มีอะไร ขายเสียงเอาไว้ที่รถตรงนี้ดีกว่า ได้อย่างนี้
รถสีเหลือง
เอาพี่ถึง โชว์โชว์โชว์
ไปได้เลย
อย่าบังหน้าตัวเองเลย
ร้านรถไฟนี่สีอะไรสีม่วงไหม
น้ำเงิน
น้ำเงินเหรอ ไม่ม่วง
ขาวด้วย
ไม่รู้อ่ะ ลองดูได้
ใช่ นี่ของเล่นเทหมดเลยนี่ ถ่ายไปแล้ว
หลอด มอบหลอดดาวสีดำ
สีดำ หลอดดาวสีดำ
แล้วสีไหน
สีที่มันมีอันเดียวอ่ะ สีเขียวเนี่ย
ไปเร็ว
ตัวไหนยังไม่ได้ถ่ายตอนนี้ไง ยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายทุกอันเลย